แสดงว่าจะเหนื่อยเรื่องการใช้เงินรายจ่ายเยอะเครียดวิตกกังวลนะครับแล้วจากในรูปเห็นไหมเป็นคนที่ใช้แรงงานอ่ะคนใช้แรงงานเงินเดือนเยอะหรือเงินเดือนน้อยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์ครับจะมีปัญหาเรื่องของการเงินท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับ วันนี้ ขออนุญาตใช้ไพ่พระราหู เคยเห็นกันไหมครับ ของอาจารย์อะไรจำชื่อไม่ได้นะฮะอุดหนุนแกมานานแล้วแล้วก็ไม่เคยใช้เลยครับแต่ว่า ในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมเป็นช่วงที่ดาวราหูย้ายนะครับเพราะฉะนั้นขอพรพระราหูในการใช้ไพ่พระราหูมหาทักษามหายุคในการพยากรณ์ดวงของคนทั้ง 8 วันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับคนวันอาทิตย์ดวงการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรครับอยู่ที่ไพ่นี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเรามาลุ้นด้วยกันครับเรื่องแรกกันท่านผู้ชมโอ้โหว่าเรื่องงานได้ไพ่อาทิตย์และเป็นบริวารนะครับ จริงๆถ้าเกิดเรียนเขาเรียกว่า7ตัว9ฐานหรือว่ามหาสเลขก็จะแปลได้อยู่แล้วครับดาวอาทิตย์ด้วยบริวารด้วยนะครับแสดงว่างานของคนวันอาทิตย์ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีดีแน่บริวารจะบริหารเงินจะบริหารเงินทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์เนี่ยถ้าทำงานแล้วมีการพูดคุยกับลูกน้องหรือว่าทำงานแล้วมีการเชื่อมต่อกับผู้คนได้คุยได้เจรจากันถือว่าดีนะครับอันนี้คือเรื่องงานนะครับต่อไปก็คือเรื่องเงินนะฮะได้เลข50ด้วยแล้วกัมมะนะครับไพ่ในนี้เขาเรียกว่ากัมมะและเป็นธาตุลม แสดงว่าจะเหนื่อยเรื่องการใช้เงินรายจ่ายเยอะเครียดวิตกกังวลนะครับแล้วจากในรูปเห็นไหมเป็นคนที่ใช้แรงงานอ่ะคนใช้แรงงานเงินเดือนเยอะหรือเงินเดือนน้อยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์ครับจะมีปัญหาเรื่องของการเงินท่านผู้ชมนะครับต่อไปครับเรื่องของความรักนะครับ เบอร์66ด้วยนะฮะความรักก็หมายความว่าระวังเรื่องอารมณ์นะครับถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีคนมีเจ้าเข้าเจ้าของนะครับมีโอกาสคบซ้อนนะครับนี่อ่ะตีกันตามนี้แล้วกันนะการงานการเงินความรักต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพเป็นพระเกศนะครับพระเกศนี่คืออากาศธาตุนะครับไพ่เขาเขียนมาอย่างนั้นนะฮะจริงๆก็ตามนั้นด้วยนะครับพระเกศนะพระเกศคืออะไรเลขอะไรพระเกศคือเลข9นะครับเพราะฉะนั้นพระเกศคือดาวที่เป็นอากาศธาตุสัญลักษณ์ของพระเกศคือเลข9นะครับใบนี้65แสดงว่าสุขภาพคนป่วยก็จะดีวันดีคืนนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยแบบฉับพลันกระทันหันนะครับงานเงินความรักสุขภาพนะครับโชคลาภนะครับได้คำว่าภพนะฮะภพนี่แปลว่าโลกนะครับมีโอกาสไหมอะโอกาสมันก็ไม่ได้เด่นชัดนะครับแล้วก็ใน ความหมายของไพ่ใบนี้นะฮะในเลขของมันเนี่ยคือ26นะครับ26เขาเรียกว่าคู่สะดวกสบายนะครับคู่ไม่มีกำลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของโชคลาภมันก็ไม่ได้เด่นชัดนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายภาพรวมนะครับถ้า คนวันอาทิตย์ครับได้ทบทวนตัวเองได้นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านพ้นมาครับเขาบอกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทบทวนตัวเองการนึกถึงที่ไปในอดีตนะครับก็จะทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ย ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตบางทีเนี่ยคนเรานะชีวิตมันดีขึ้นแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีอะไรเลยตอนนี้ชีวิตเริ่มดีขึ้นแต่บางทีเราไปทุกข์ไปเครียดนะครับโอ้โหเห็นชีวิตคนนั้นคนดีอย่างนี้ดีอย่างงู้นเมื่อก่อนคุณขับมอเตอร์ไซค์แต่วันนี้คุณขับรถยนต์พอคุณขับรถยนต์เนี่ยพอคุณเห็นคนบางคนขับรถเบนซ์ขับรถซุปเปอร์คาร์ขับรถหรูๆคุณก็รู้สึกเสียใจนะครับเพราะว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเท่านั้นเองครับต่อไปครับเป็นวันจันทร์นะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ งาน เงินความรักนะครับสุขภาพโชคลาภและก็ภาพรวมในชีวิตครับเรามาลุ้นกันนะฮะเรื่องแรกนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมวันจันทร์ขอแสดงความยินดีด้วยครับเพราะว่างานของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งสุภะนะครับสุภะกัมมะนะครับเราถามเรื่องงานใช่ไหมเรื่องงานในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่ากัมมะนะครับกัมมะแปลว่างานกัมมะคือคนที่มีกรรมต้องมีกิจกรรมทำตลอดเวลานั่นคืองานนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยกัมมะอยู่สุภะมันแปลว่าดีนะครับเห็นไหมมีไพ่พระด้วยไปขอพรไหว้พระแล้วงานของคุณจะดีประสบผลแห่งความสำเร็จงานเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความมั่นคงนะครับแต่ว่าเรื่องเงินโหพี่น้องฮะคุณได้คำว่ากาลากินีนะกาลากินีแปลว่าความผิดหวังแรงรายจ่ายเยอะนะคนวันจันทร์นะครับความทุกข์ความเครียดความวิตกกังวลนะฮะไพ่ใบนี้สนุกดี ชอบเนี่ยผมชอบพระราหูนะครับเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ต้องระวังเรื่องเงินระวังเรื่องทรัพย์การเงินไม่ค่อยดีนะครับระวังจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะฮะเพราะฉะนั้นฝากเตือนคนวันจันทร์ด้วยนะครับเรื่องเงินผ่านไปนะครับต่อไปเป็นเรื่องความรักนะครับความรักแปลว่ามนตรีและเป็นดาวเสาร์นะครับเสาร์คืออะไรต้องตีความก่อนพี่น้องเห็นไหมครับเสาร์เนี่ยคือมันมีเลขอยู่ข้าง มันมีเลขอยู่ข้างบนครับเสาร์คือ7ใช่ไหมมนตรีแปลว่า ดีงามอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับเสาร์ถ้าแปลนะท่านผู้ชม เสาร์คือคนแก่คนที่มีอายุมากกว่า วันนี้ท่านผู้ชมจะได้การทำนายดวงที่ไม่เหมือนปกติครับปกติเราใช้ไพ่ใช่ไหมแต่วันนี้มันเป็นไพ่ที่มันเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ซึ่งผมเองเนี่ย เรียนเรื่องของโหราศาสตร์มาโดยตรงนะครับผมเรียนตัวเลขเรียงดวงดาวเพราะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมจะได้ทั้งดาวด้วยทั้งไพ่ด้วยแล้วก็ได้คำว่าพบในเรื่องของการทำนายต่างๆมันก็จะมีความเขาเรียกว่าละเอียดคมคายบางทีเราเปิดไพ่ยิปซีใช่ไหมไพ่ยิปซีมันเป็นรูปนั้นรูปนี้ไพ่ยิปซีจริงๆมันก็แม่นก็แม่นนะแต่บางทีเนี่ยบางเรื่องมันตอบไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่มันมาจากอิตาลีมันมาจากยุโรป การตีความวิถีชีวิตมันจะไม่เหมือนคนไทยนะผู้ชม แต่เรื่องของคนวันจันทร์เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนมีเรื่องราวดีๆส่วนคนมีคู่ความรักดีเลยนะครับมนตรีแปลว่าการเกื้อหนุนช่วยเหลือกันนะฮะดีมากครับเพราะฉะนั้นความรักของคนวันจันทร์ค่อนข้างดีนะครับสุขภาพได้คำว่าปัญญานะครับแล้วก็เป็น16นะฮะ16คือโสรสมงคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สุขภาพร่างกายมันเหมือนกับเทียนเล่มนี้เลยครับป่วยก็จะดีขึ้นนะคนวันจันทร์เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีแต่สัปดาห์นี้จะหายป่วยใครป่วยอยู่ก็จะออกจากโรงพยาบาลนะครับร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะฮะนี่คือดวงของคนวันจันทร์นะครับส่วนเรื่องของ โชคลาภนะครับได้คำว่าอำนาจหรือว่าเดชนะฮะ แล้วมีเป็นรูปผู้หญิงใช่ไหมชี้เลยเฮ้ยคุณจะมีโชคนะและเลขของไพ่ใบนี้คือ15เป็นคู่เรียกว่าคู่มิตรเพราะฉะนั้นชาววันจันทร์จะมีโชคนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างภาพรวมคือวิชานะครับสรุปเลยนะครับใบนี้นะฮะคือบทสรุปของคนวันจันทร์ครับ คนวันจันทร์จะต้องเรียนรู้ศึกษาหาความรู้พัฒนาตนนะครับต้องมีวิชา นะวิชาความรู้ติดตัวเนี่ยไม่อดตายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ครับ คุณดวงดีในสัปดาห์นี้แต่ต้อง รู้จักวางแผนเรื่องเงินนะครับเพราะว่าดวงการเงินของคนวันจันทร์เนี่ยไม่ค่อยสู้ดีครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารวันนี้สนุกสนานมากผมรู้สึกว่าผมสนุกมากเลยวันนี้ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับแล้วก็ภาพรวมนะครับคน แต่ละวันจะเป็นแบบไหนนะครับตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงวันอังคารนะครับเรื่องงานได้คำว่ามาตานะครับคนวันอังคารนะครับในใบนี้ก็คือเลข29นะครับ2คือดาวจันทร์นะดาวจันทร์คือแม่ดาวจันทร์คือใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษากำลังใจให้ดีนะครับแล้วก็มาตาแปลว่าผู้ใหญ่ผู้หญิงมาตาแปลว่าหัวหน้าก็ได้นะครับมันแปลว่าผู้ดูแลก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานนะครับของคนวันจันทร์จะต้องดูแลต้องเอาใจใส่ต้องมีการติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าดีนะครับจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือเมตตาคนวันอังคารคุณดวงดีในเรื่องงานครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องเงินของคนวันอังคารนะครับเรื่องเงินตก30เคหานะครับมีเรื่องเสียทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัย จะมีเหตุที่ต้องซ่อมบ้านซ่อมที่อยู่นะครับอาจจะมีการโยกย้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอังคารจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมบ้านแต่งบ้านนะครับต่อเติมอะไรทำนองนี้นะครับการเงินไม่ค่อยดีนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับความรักเขาบอกว่าคนโสดต้องไปบนบานศาลกล่าวขอเทวดานะส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับต้องค่อยๆคุยกันนะครับต้องใจเย็นๆนะครับนะแล้วก็31ด้วยนะครับ31มันเป็นเรื่องคู่วิวาทะเพราะฉะนั้นคนมีคู่ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะครับคนวันอังคารฟังเอาไว้ฟังตรงนี้นะครับคนวันอังคารระวังมีปากเสียงกันนะครับเรื่องความรักผ่านไปต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพครับสุขภาพได้ยานังนะครับแล้วก็เป็นเลข32แล้วก็เป็นอัศวินคล้ายๆเหมือนกับนักรบขี่ม้าเนี่ยสุขภาพน่าจะแข็งแรงนะแข็งแรงดีนะครับ เรื่องโชคลาภมีไหมได้บริวารนะครับโชคลาภไม่ได้โดดเด่นนะฮะภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับคนวันอังคารครับได้ดาวทิพย์นะครับแล้วก็เป็นเลข7 9ก็ระวังความพลิกผันระวังความเครียดระวังเรื่องอารมณ์นะครับระวังความเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ถ้าเกิดใจใครสู้เนี่ยมันก็ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้เพราะฉะนั้นคนวันอังคารทำอะไรต้องใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะครับต่อไปเป็นเรื่องดวงของคนวันพุธกลางวันนะครับงาน เงินความรัก สุขภาพนะครับแล้วก็โชคลาภนะครับรวมถึงภาพรวมในชีวิตด้วยนะครับของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับใบแรกภูมิปาโลนะครับหมายความว่ายังไงการงานจะสำเร็จทำอะไรต้องหนักแน่นมั่นคงเหมือนภูมิปาโลภูมิแปลว่าภูมิศาสตร์ดินโลกนะครับต้องหนักแน่นอย่าไปแบบสะเงาะสะแงะ <laughs> ใช้คำว่าคือ ถ้าไม่มีจุดยืนอ่ะแล้วมีคนบอกว่าให้คุณทำแบบนี้สิ คุณเสียเลยคนวันพุธ คุณต้องหนักแน่นคุณต้องเข้มแข็งนะครับคุณต้องรู้จักเชื่อมั่นในตัวเองบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันพุธกลางวันเนี่ยระวังความโลเลนะฮะเรื่องงานมีปัญหาตามนี้นะครับส่วนเรื่องการเงินครับคุณได้ไพ่ราชานะครับแต่ เลขของมันเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะฮะเลขของมันคือ48เขาเรียกว่าคู่ ศัตรูนะครับพุธ48คืออะไรพุธกับราหูพุธอันธพาลวิวาราหูเพราะนั้นเนี่ยเงินจะหมดไประวังถูกโกงถูกหลอกมันคือราชาแต่เป็นราชานี่แบบเหมือนถังแตกอ่ะเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับนะเรื่องเงินชาววันพุธต้องระมัดระวังนะครับต่อไปครับเรื่องของความรักในขันตินะฮะขันติและเป็นลูกของเวลาด้วยเพราะนั้นคนวันพุธกลางวันเนี่ยต้องรู้จักอดทนรอคอยต้องใจเย็นๆคนโสดๆไปก่อนคนมีคู่ต้องอดทนเรื่องอารมณ์นะครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับได้วิริยะเพราะฉะนั้นชาวพุธกลางวันครับวิริยะมันก็บอกอยู่แล้วว่าความตั้งใจความมุมานะวิริยะอุตสาหะถ้าคนวันพุธกลางวันไม่ดูแลสุขภาพเลยปล่อยปละละเลยกินตามใจปากไปไงแย่เลยฮะสุขภาพนะครับโชคลาภครับท่านผู้ชมสัจจะเขาบอกว่าพูดดีเป็นสีแก่ตัวเคยได้ยินใช่ไหมครับท่านผู้ชมวันพุธกลางวันเนี่ยห้ามพูดไม่ดีเลยต้องพูดจาที่เป็นสิริมงคลถึงจะเกิดเงินเกิดทองเกิดโชคเกิดลาภนะฮะสัจจะแบบนี้คือคนที่รักษาคำพูดเพราะฉะนั้น เวลาคุณรับปากใครไว้นะฮะคุณต้องทำตามคำพูดอย่างเช่นหนูเนี่ยรับปากว่าจะมาทำนั่นทำนี่จะทำงานตรงนี้เราไปรับปากใครไว้แล้วเราไม่ได้ทำตามนั้นเนี่ยโชคลาภหายเลยชาววันพุธกลางวันนะครับภาพรวมในชีวิตครับได้เนกขัมมะนะฮะแล้วเลขมันสวยมากนะครับเป็นดาวอังคารแล้วก็เป็นดาวศุกร์นะครับแสดงว่าจะมีคนมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับเกิดเงินเกิดทองเกิดเรื่องราวดีๆเขาบอกว่าถ้าเราเป็นคนกตัญญูรู้คนนะครับแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับเป็นคนที่ชอบทำบุญอะไรแบบนี้นะฮะอยู่ในร่องในรอยนะครับชาววันพุธกลางวันก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันจะไปเชื่อมโยงคำว่าอะไรสัจจะสัจจะเนี่ยทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นคนที่ต้องรักษาคำพูดนะครับ แล้วก็ต้องยึดมั่นในหลักในร่องในรอยนะครับอย่าไปทำอะไรผิดนอกลู่นอกทางต้องมีจุดยืนนะครับต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับงานเงิน ความรักนะครับสุขภาพนะฮะแล้วก็โชคลาภนะครับรวมถึงภาพรวมในชีวิตครับท่านผู้ชมครับเรื่องงานครับ ของวันพุธกลางคืนนะครับได้เนกขัมมะนะครับ ทำอะไรเนี่ยต้องมีศีลมีธรรมอยู่ในร่องในรอยนะครับค่อนข้างดีประสบผลแห่งความสำเร็จนะครับแต่จะไปเกเรนอกลู่นอกทางไม่ได้นะครับต่อมาครับเรื่องเงินเนี่ย ระวังรายจ่ายระวังเงินหายนะครับเพราะฉะนั้นเช้าวันพุธกลางคืนระวังเรื่องเงินนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับเขาบอกว่าด้วยแรงสัจจะอธิษฐานนะครับ คู่ชีวิตกำลังมาความรักกำลังดีนะครับอยู่ที่จิตที่ใจเราด้วยนะครับเรื่องสุขภาพได้ดาวทิพย์นะครับต้องระมัดระวังความพลิกผันนะครับต้องดูแลสุขภาพนะจ๊ะส่วนเรื่องโชคลาภมีโอกาสจากที่อยู่อาศัยครับได้ภูมิปโลนะฮะ แล้วก็ภาพรวมนะครับได้อริเช้าวันพุธกลางคืนอย่าใจร้อนอย่าเคร่งเครียดนะครับอย่าวิตกกังวลนะฮะทำอะไรก็ต้องรอบคอบนะครับถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาตรงนี้ไปได้นี่คือดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับเรื่องงานเรื่องเงินความรักสุขภาพโชคลาภภาพรวมนะฮะคนวันพฤหัสลุยนะครับเรื่องแรกครับเรื่องงานครับได้จอและธาตุลมนะครับงานติดขัดมีปัญหาชาวพฤหัสเรื่องงานไม่ค่อยดีเลยนะฮะระวังจะมีเรื่องมีราวมีอุปสรรคมีปัญหาทำอะไรเนี่ยอย่าไปแคร์คำคนนะคนวันพฤหัสบดีนะครับส่วนเรื่องเงินได้รักกาได้ดินนะครับเหนื่อยหน่อยนะเรื่องเงินนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีเนี่ยมีอะไรก็ทำไปครับได้เงินช่องทางไหนเล็กๆน้อยๆเอาไว้ก่อนนะเงินเล็กเงินน้อยอย่าหมิ่นนะฮะส่วนเรื่องของความรักนะครับได้พระศุกร์นะฮะพระศุกร์ด้วยธาตุน้ำด้วยความรักแสดงว่าดีแน่ๆเลยนะครับความรักคนโสดดีคนมีคู่ก็ดีนะครับ สุขภาพเป็นยังไงบ้างได้พฤหัสธาตุดินนะครับ แข็งแรงสิวันพฤหัสครับแข็งแรงดีมีความสุขนะครับสุขภาพกายใจดีถึงแม้ว่างานจะเครียดก็ตามนะ เรื่องโชคลาภนะครับได้พระพุธด้วยนะครับลองดูครับเลขนำโชคคือเลข60เลข4นะครับชาวพฤหัสมีโอกาสมีโชคครับ ภาพรวมนะฮะได้พระอังคารธาตุลมอย่าใจร้อนอย่าทำอะไรแบบปะทะนะรู้จักเป็นเหมือนไผ่เอ็นออน เอ็นโอนผ่อนตามอย่าไปปะทะชาววันพฤหัส อย่ายึดมั่นถือมั่นกับว่าอันนี้คือตัวกูของกูใครว่าอะไรก็ช่างหัวมันเอ็นอ่อนผ่อนตามไปก่อนนะครับเดี๋ยวผ่านพ้นเรื่องราวตรงนี้ไปได้นะครับต่อไปนะครับเป็นคนวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ครับเรื่องแรกคืองานเงินความรักสุขภาพโชคลาภแล้วก็ภาพรวมนะครับ เรื่องงานเนี่ยได้ไพ่ปีตาต้องทำอะไรต้องติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ได้คุยกับคนนั้นคนนี้ทีฮะแต่อย่าข้ามนะข้ามตาผู้ใหญ่ทำอะไรขอความปรึกษาขอคำปรึกษาขอการพูดคุยกับผู้ใหญ่จะดีมากเรื่องเงินครับได้ธนังนะธนังแปลว่าเงินธนังแปลว่าทรัพย์สินธนังแปลว่าของขวัญนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนวันศุกร์จะได้ของกำนันได้เขาเรียกว่าได้ของมีค่านะฮะถือว่าดีนะส่วนเรื่องของความรักได้เทวีนะฮะมีเสน่ห์มีราศีดีเขาเรียกว่าคนโสดจะดีคนมีคู่จะ happy นะครับเทวีนี่คือมาจากพระแม่จามเทวีนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับได้ไพ่โอ้โหไพ่ไม่ค่อยดีเลยได้ไพ่เพชฌฆาตคนวันศุกร์ระวังอุบัติเหตุเพศภัยอารมณ์จิตอารมณ์ใจไม่ดีสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับเพชฌฆาตนะ ส่วนเรื่องของโชคลาภจะมาจากเพื่อนจากฝูงจากคนรู้จักนะฮะ ภาพรวมเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าถ้าเรารักษาจิตรักษาใจแล้วก็ดูแลผู้เป็นแม่นะครับให้เกียรติท่านหน่อยคุยกันหน่อยนะครับ เขาบอกว่าแม่กำลังคิดถึงคนวันศุกร์นะฮะหรือไปทำบุญให้ท่านหน่อยถ้าเกิดท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย ผมอยากจะให้คนวันศุกร์นะครับไปทำบุญกับผู้ที่เป็นแม่จะดีมากนะครับ ถ้าแม่ตายแล้วก็ไปทำบุญให้แม่นะจ๊ะต่อไปนะครับเป็นวันเสาร์นะฮะงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภแล้วก็ภาพรวมนะครับหนึ่งใบเลยตรงนี้นะเรื่องแรกคือราชานะครับแต่ว่าราชาที่นี้ไม่ค่อยดีครับงานมีอุปสรรคมีปัญหามีความเคร่งเครียดนะครับไม่ค่อยรับผิดชอบเลยการเงินก็เหนื่อยดีครับคนวันเสาร์ครับรายจ่ายติดติดขัดขัดมีปัญหาส่วนเรื่องความรักนะครับได้กุลธาตุน้ำนะ คนโสดก็อาจจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคนมีคู่ความรักก็ดีนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพได้อำนาจบอกให้ระมัดระวังความเคร่งความเครียดนะครับสุขภาพเดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของโชคลาภนะครับได้คำว่าวิชานะเขาบอกโชคมาจากความรู้ของเรานะครับถ้าเราทำอาชีพเสริมหรือมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยคนวันเสาร์จะมีเงินนะครับภาพรวมนะฮะได้คำว่าภพนะครับ ภพในที่นี้เขาเรียกว่าภพชาตินะครับทำอะไรอย่าประมาททำอะไรก็ต้องใจเย็นๆทำอะไรก็ ต้องคิดถึงอนาคตเอาไว้ด้วยนะครับคนวันเสาร์ บางทีใจร้อนนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้เกรงกลัวไม่ได้มีความรอบคอบเพราะฉะนั้นชาววันเสาร์ปกติท่านเองอ่ะเป็นคนที่รอบคอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าหงุดหงิดขอให้นึกดีๆนะครับวางสติให้แม่นนะฝากกันไว้ตรงนี้นะครับอ่ะขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ